กดเผื่อด้วย
พี่ขอกล้องกลางก่อนนะ หนึ่งสอง
ทุกคนถ่ายภาพปกให้เสร็จ
เปลี่ยนผ้าอีโห
เปลี่ยนผ้าได้
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ หนึ่งสอง
ดังครับขอกล้องนี้หน่อยครับ สองครับ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ขอกล้องนี้อีกรอบนะครับ
โอเค พร้อมไหมอ๋ออันนี้ยังไม่เสร็จ พร้อมไหมคะ ไปแล้วนะ ไปเลย ไปเลยไปเลย
ไปไหนนะ
5 4 3 2สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะนะ
อะไรนะฮะ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อย
อ๋องานในวันนี้ก็ happy มาก ๆ เลยครับผมที่ได้มาร่วมงาน Robinson Mother's Day นะครับ แล้วก็เอาจริงๆเป็นครั้งแรกใน เรียกว่าหลายปีดีกว่าที่แม่จะได้มาออกงานกับดัง ใช่ เพราะโหล่าสุดก็นานมากๆแล้วครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่มีแม่มาในงานวันแม่ด้วยครับ
วันนี้คุณแม่เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะออกงานกับ
ตื่นเต้นมากค่ะแต่เห็นบรรยากาศในงานเราก็ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นน้อยลงเพราะว่าบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นมาก
ค่ะพูดถึงการซื้อของขวัญให้คุณแม่หน่อยค่ะเป็นยังไงคะปีนี้
การซื้อของขวัญให้คุณแม่นะครับก็อย่างที่บอกครับอาจจะเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ไม่เก่งมากก็เลยแก้ปัญหาโดยเลือกเลือกด้วยกันเลย
เออด้วยกันเลยคือพามาช็อปเองเลย
ใช่ครับผม ซึ่งเอาจริงๆที่นี่ครับผมโรบินสันเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยครับผม แล้วก็พวกส่วนลดอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงฉ่ำอยู่แล้วครับผม 20%บ้าง 30 มีถึง 50%เลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนมาช็อปด้วยเนาะ
ค่ะอย่างที่ผ่านมาปีก่อนๆซื้ออะไรให้คุณแม่คะของขวัญ
ปีก่อนๆนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ ดังอาจจะชอบให้แบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีแบบนาฬิกาบ้าง ใช่ครับผมว่าแม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่เวลาแบบว่าลูกมีของขวัญให้ในช่วงเทศกาลเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็อยากให้เขาประหยัดก็คือไม่ได้อยากให้ใช้เงินเยอะ ก็อย่างจริงๆแล้วลูกๆทั้งหลายที่อยากช็อปให้คุณแม่ก็ลองมาที่โรบินสันดูนะคะเพราะว่าเห็นราคาดีแล้วก็ของเยอะมากยังไงก็ต้องมีแน่นอนที่ต้องถูกใจคุณแม่ค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้น้องดังเล็งอะไรคุณแม่คะถ้าให้เดาใจคุณแม่
ตอนนี้อาจจะไม่ได้อยากได้เป็นของ แต่อาจจะอยากได้เป็นแบบไปทานข้าวอะไรอย่างงี้ใช้เวลาด้วยกัน ใช่
แล้วพูดถึงคุณแม่ปีนี้แล้วคะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ปีนี้เหรอฮะเซอร์ไพรส์เหรอฮะ
หรือว่าจะต้องเก็บไว้
อันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่าถ้าเซอร์ไพรส์บอกตอนนี้มันจะไม่เซอร์ไพรส์ เออ นี่หลักการ
ค่ะคุณแม่คะลูกชายโตขนาดนี้เป็นยังไงคะมุมมองเขาตอนเด็กกับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มุมมองเขา ตั้งแต่เด็กจริงๆเขาเปลี่ยนไปแต่ด้วยถ้านิสัยเลยก็จะยังไม่ได้เปลี่ยนมากก็ยังสนิทกันยัง มาอ้อนเรายังเหมือนเดิมเพราะบางทีแบบเราจะนอนแล้วเขาก็ยังไม่ยอมออกจากห้องนอนเราอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่แก้ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ใช่
<laughs> ของเขาแก้ไม่ได้ค่ะ
เหงาครับเหงา
เหงา
ต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่
อ๋อคือเขายังดูแบบเด็กในสายตาเรา
ใช่ใช่ค่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวเขาจะ25ก็ยังเด็กอยู่เสมอในสายตาเรานะคะ
ตลอด
ใช่
เป็นไงคะเป็นห่วงเขาไหมคะเออเป็นห่วงเลย
โตได้แล้ว บอกโตได้แล้ว
เออ
จริงๆก็เป็นห่วงในหลายๆเรื่องอย่างเช่นการพักผ่อนที่แบบพอมีเวลาเขา นอนน้อยเขานอนน้อยพอมีเวลานิดนึงเขาก็จะไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะแบบ ขอแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างก่อนที่จะไปทำกิจกรรมใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นแม่ยังช่วยต้องช่วยดูอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าช่วยดูจริงๆแล้ว เกี่ยวกับงานของเขา งานของเขาที่ไม่ใช่งานการแสดงนะคะจะเป็นงานพวกโปรเจกต์นาวลิขนมอะไรของเขาต่างๆนานาที่เขาจะชอบ คิดโปรเจกต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้อง support เขา เหมือนเป็นหลังบ้านให้เขาตลอดเวลาพอโปรเจกต์ใดๆมาไม่ว่าจะเป็นเสื้อคราวมิชของอะไรก็จะโยนมาแล้วเราก็ช่วยต่อเขา
ช่วยช่วยกันช่วยกัน
ใช่ค่ะ ดังการที่มีคุณแม่คอยแบบว่าช่วย support อยู่ใกล้ๆเรื่องงงเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันอุ่นใจเราขนาดไหน
เอาอุ่นใจแน่นอนครับผมแบบรู้สึกว่าเออเนี่ยเรายังคอยมี backup ตลอดเรามีคนที่แบบช่วยคิดช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก happy มากๆเลยครับผมที่มีคุณแม่มาช่วยดูในงานหลายๆงานครับผม
เหมือนถ้าสมมุติว่า เราโตขึ้นอนาคตต่อไปเราแบบ สามารถมีคุณแม่อยู่ในช่วงจังหวะของชีวิตเลยไหม
อ๋อก็มีได้ครับผมเอาจริงๆแม่คุณแม่ก็อยู่ในช่วงชีวิตดังทุกๆทุกๆปีอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรตั้งแต่เรียนเนี่ยตั้งแต่ kindergarten ขึ้นมา primary school secondary school high school อะไรเงี้ยก็มีตลอดครับผมถึงมหาลัยก็ยังมีฮะ ใช่ถึงตอนนี้ก็ยังมีเลยครับผม
มีสิ่งอะไร
มีเรื่อยๆฮะ
เออมีเลยมีอะไรอยากจะให้คุณแม่แบบว่าเป็นของขวัญตอบแทนหรืออะไรอย่างนี้ไหม ตั้งใจอยากจะทำอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อก็อย่างที่บอกไปก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่แบบเอ้ยแบบ chill นะไว้ใจดังไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นนะเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวดังทำให้เอง
ก็คือพร้อมดูแล
ใช่จะแบบดูแลพร้อมดูแลครับผมพร้อม support เป็นเสาหลักของบ้าน
ได้คือมั่นใจว่าตัวเองสามารถแบบขึ้นมาเป็นผู้นำหรือแบบดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้
มั่นใจครับผม แต่รอขอความมั่นใจจากคุณพ่อก่อน <laughs>
ทำไมคะทำไมคุณพ่อ ทำไมต้องขอความมั่นใจจากพ่อ
เพราะคือเขาพูดตลอดที่เขาอยากจะแบบว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟคือดูแลแต่คุณพ่อบอกว่าโอเคแต่เขาคุณพ่อบอกว่ารอ25ซึ่งใกล้มาแล้วใกล้แล้ว
อ๋อ ไกลแล้ว
อีกหนึ่งปีฮะ
คุณพ่อก็ ไม่ถึงปีอะค่ะ
เอาปีนี้แหละฮะ
เอาไปนี้ไปนี้
ก็จะได้เริ่มแล้วเขาก็อยากให้ใช้ชีวิตให้สนุกแล้วเดี๋ยวพอ25แล้วก็ค่อยมาคุยกันพ่อก็อาจจะวางใจมากขึ้นให้เขาเริ่มดูแลบ้านเริ่มดูแล
เออ3 เดือนปะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าใช้จ่ายต่างๆบ้างเล็กๆน้อยๆ
แสดงว่าดังเองก็มีแผนและถ้า25ปุ๊บเนี่ยเราอยากจะต้องมีอะไรที่ โตขึ้นมากกว่าเดิมถูกไหม
ใช่ครับผมจริงๆก็ plan มาตั้งแต่23อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ23 24 25แต่ว่า25คงเป็นปีที่แบบ unlock ได้มากที่สุดครับ ต้องรอดูว่าแบบเอ้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาคุยกับคุณพ่ออีกรอบ
เออแสดงว่าคุณก็ต้องผ่านอนุมัติจากคุณพ่อด้วยว่า
ใช่ต้องผ่านคุณพ่อก่อนครับ คุณพ่อเขาแบบ เก่งไงเป็นคนที่เก่งแล้วเขาแบบ ไม่ยังไม่ไว้ใจเราขนาด100%
แสดงว่าคุณพ่อก็แอบนิ่งๆเงียบๆดูห่างๆอย่างห่วงๆเออค่ะอ่ะโอเคมีอัปเดตอะไรผลงานแฟนๆได้รับ
ใช่ดูห่างๆครับ อ๋ออัพ <laughs> เจ้าแจ็คยิ้มเลย ก็ ครับผมก็ใกล้เปิดกล้องแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ process การแบบ fitting ครับผม Dare You to Date แล้วก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องแล้วฮะก็จริงๆเขาก็พูดไปแล้วแหละครับว่า เปิดใกล้ๆแล้วฮะ <laughs> เดือนนี้ ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Dare You to Date นะครับแล้วนอกจาก Dare You to Date ก็มี Future Project อีกมากมายเลยครับผมก็ฝากติดตามใน IG ของดังด้วยนะครับว่าเออวันนี้จะไปงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถตามมาได้ครับ
ค่ะอย่างล่าสุดเห็นว่ามีไป ทัวร์ต่างประเทศมาด้วยกับแฟนคลับเรา ไงบ้างแฟนๆว่ายังไงบ้างให้การตอบรับ
ใช่ อ๋อแถวโซนลาตินอเมริกาใช่ไหมครับโอ้บอกเลยว่าแฟนๆ energy แบบ สุดยอดจริงๆครับผมแบบ อย่างเขาแบบไม่ยืนเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ยืนพูดผิดไม่นั่ง
ไม่นั่งไม่นั่ง
ไม่นั่ง
ไม่นั่งเขาแบบเชียร์แบบเหมือนเชียร์เราแบบ hype มากเลยแล้วก็บรรยากาศก็สนุกมากเลยครับแล้วก็ happy มากที่แบบเฮ้ยได้คุยกับทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเขาก็พูดภาษาอังกฤษมากับเราเราก็แบบเฮ้ยยิ้มเลย <laughs> happy
ยิ้มยิ้ม
ใช่
แล้วเป็นไงครับบรรยากาศมันแตกต่างจากที่ไทยขนาดไหน
อ๋อโอ้ยจริงๆ เรียกว่า บรรยากาศฮอลมากกว่าที่แตกต่าง แต่ว่าทุกคนน่ะแบบยังไงก็แบบน่ารักน่ารักทุกคนเหมือนกัน
ไหม โอเคมีใครมีอะไรเพิ่มไหมคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะอ่ะงั้นสุดท้ายอ่ะฝากงานนิดหน่อยอ่ะฝากงานนิดหน่อยสุดท้ายฝากงาน
ครับผมก็ยังไงก็ฝากงานด้วยนะครับผม Robinson's Mother's Day นะครับ ก็สามารถมาช็อปกับคุณแม่ได้นะฮะ หรือว่าเอาจริงๆช็อปเซอร์ไพรส์ได้เพราะอย่างที่บอกไปมีส่วนลดมากมายนะครับผมแล้วก็ 1%ในสิ่งที่คุณซื้อไปจะเป็นบริจาคให้มูลนิธินะครับผมแล้วก็ครบ 2,000 ก็จะสามารถ มีสิทธิ์ทำกาชาปอง อย่างดังเพิ่งเล่นไป 2 สิทธิ์ดังได้กระเป๋าเดินทางกับส่วนลด 100 บาทนะครับผมอันนี้ก็คือได้มาฟรีๆเลยครับผมก็คุ้มมากๆครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับมาช็อปกันเยอะๆนะครับ
โอเค เรียบร้อยขอบคุณค่
น้องดังพี่ขอวิดีโอนะคะ
เสิร์ชได้ค่ะ
ขอภาพนิ่งอีกนิดนึง ชิดแม่ ไปค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณหน่อย
แม่คะ โอเค
พวงมาลัย
ติดไหมปะ
บนเวที มันติดไหมขึ้นบนเวที
รบกวนคุณแม่กับคุณตังขึ้นบนเวทีด้วยค่ะมันติดไหม